สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะทางช่องของเราก็ได้ทำในส่วนของแนวทางเลขดับนะคะ มีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆถามหากันเข้ามาแล้วเนาะ ก็คลิปนี้ค่ะแอดได้รวบรวมเลขดับมากกว่าสิบสำนักด้วยกันนะคะ มาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเนาะ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้เท่านั้นนะคะ เช่นเคยค่ะ ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด แล้วก็ไม่สนับสนุนหวยคาสิโนบอร์ดออนไลน์ทุกชนิดด้วยนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเนาะในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ก็ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่สำนักแรกเลยนะคะ จะเป็นดับหน่วยบนนะคะ ดอกชบาเนาะ แนวทางงวดที่แล้วเขาให้หนึ่งค่ะ สลากออกสองห้าแปดนะคะ ก็ถือว่าผ่านค่ะนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ดับหน่วยบนดอกชบาก็ให้หนึ่งเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่างวดนี้ยังจะผ่านต่อไหมเนาะ เราก็มาต่อกันเลยค่ะ ในส่วนของสำนักที่สองนะคะ ดับสิบดอกแก้ว ดับสิบดอกแก้วแนวทางงวดที่แล้วค่ะ ให้แปดเนาะ สลากออกสองห้าแปด ก็ถือว่าผ่านนะคะ เพราะอันนี้ดับสิบดอกแก้วเขาให้ดับสิบเนาะ แต่แปดไปออกหลักหน่วยก็ถือว่าผ่านค่ะ ส่วนมาแนวทางงวดนี้นะคะ แนวทางงวดนี้ดับสิบดอกแก้วให้เลขสี่ค่ะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเนาะว่ายังจะผ่านต่อไหมนะคะ ต่อไปกันเลยค่ะ ดับสิบรักแรกพบนะคะ ดับสิบรักแรกพบงวดที่แล้วให้สี่สลากออกสองห้าแปดนะคะ ก็ถือว่าผ่านค่ะ เดินดีเนาะ เข้าดีนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะ ให้ดับหกค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามารอรับชมกันเนาะว่าจะผ่านไหมในส่วนของดับสิบรักแรกพบนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ ดับร้อยนะคะ ของอินทรเทวนคร แนวทางงวดที่แล้วค่ะนะคะ ให้ศูนย์กับห้า สลากออกสองห้าแปดนะคะ ดับร้อยศูนย์กับห้า ก็ถือว่าผ่านนะคะ เพราะดับร้อยเป็นเลขสองเนาะ แนวทางงวดนี้ค่ะ ดับร้อยก็ให้เลขศูนย์กับเลขเก้าเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะ ว่าศูนย์กับเก้านะคะ จะผ่านไหมนะคะ มาต่อกันเลยค่ะ ดับสิบล่างนะคะ ดับสิบล่างของสิบล่างของเวียงพิงนะคะ แนวทางงวดนี้ให้เจ็ดค่ะนะคะ ดับสิบล่างของเวียงพิง ต่อไปค่ะ ดับบนค่ะ อันนี้สำนักอะไรแอดไม่แน่ใจเนาะ เพราะเขาไม่มีชื่อสำนักนะคะ ให้ดับบนเก้าค่ะนะคะ ต่อมาเลยค่ะ จะดับบนเหมือนกันนะคะ ของแอดสุกันสุการดานะคะ ดับบนงวดนี้ให้เลขสองค่ะนะคะ ของสุการดาเนาะ ต่อไปค่ะ จะเป็นดับรสนนะคะ ร้อยสิบหน่วยของเวียงพิงค่ะ แนวทางงวดนี้ก็ให้ดับเจ็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะผ่านต่อไหมนะคะ อันนี้ของเวียงพิงเหมือนกันค่ะ ดับสิบกับหน่วยล่างนะคะ ก็คือให้เลขเก้านะคะ ของเวียงพิงเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าจะผ่านไหม ต่อไปค่ะ ของ แอท เค อี นะคะ แนวทางงวดที่แล้วให้ดับสามนะ สลากออกสองห้าแปดก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ดับบนก็คือให้เลขห้านะคะ ของ แอท เค อี เนาะ เดี๋ยวเรามารับชมกันไปพร้อมๆกันนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นในส่วนของดับบนทุกหลักนะคะ ของพิมมี่ค่ะ แนวทางงวดนี้ให้สามนะคะ ต่อไปค่ะ ของเลขดับชุดเด็ดนะคะ รางวัลที่หนึ่งเนาะ วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แนวทางงวดนี้ก็คือให้แปดนะคะ แต่งวดที่แล้วให้สองเนาะ ถ้าอันนี้ถ้าดับทุกหลักก็ถือว่าหลุดนะคะ แต่งวดนี้ค่ะให้แปด เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเนาะ ว่าจะผ่านไหมนะคะ มาต่อกันเลยค่ะ ที่เลขดับบนนะคะ ของอาจารย์ต้นนะคะ แนวทางงวดนี้ก็ให้ดับสามเหมือนกันนะคะ แต่อาจารย์ต้นบอกว่าถ้าชนเด่น ถ้าชนเด่นให้เลือกตัวเด่นนะคะ เดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะคะ ว่าจะผ่านไหมสำหรับดับสามของอาจารย์ต้นนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นของอาจารย์หนุ่มนะคะ เจาะเลขดับบน แนวทางงวดที่แล้วให้ศูนย์ สลากออกสองห้าแปดก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ก็ให้ศูนย์เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ ของอาจารย์หนุ่มว่าจะผ่านต่อไหมเนาะ ก็ต่อไปนะคะ แอดจะลองจับในส่วนของเลขบนที่เหลือนะคะ ว่ามีเลขอะไรกันบ้างเนาะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าอันนี้จะไม่รวมในส่วนของดับร้อย ดับหน่วยนะคะ หรือว่าดับสิบนะคะ ก็คือที่เหลือนี่แอดจะเอาเป็นดับทุกหลักเลยนะคะ แต่เลขที่เหลือค่ะนะคะ ก็จะมีเลขหนึ่ง เลขสี่ แล้วก็เลขหกนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำนักต่างๆเลยที่แอดได้นำมารีวิว ไม่ว่าจะเป็นของอินทรนะคะ ของป้าแมวนะคะ ดับสิบดอกชบานะคะ ดับสิบดอกแก้วเนาะ ของเวียงพิงค่ะ แล้วก็ของแอดสุการดา แอดเคอีนะคะ ของอาจารย์ต้น ของพิมมี่ค่ะ แล้วก็อาจารย์หนุ่มนะคะ ก็ขอบคุณค่ะสำหรับแนวทางเลขดับบนนะคะ ถ้าสมมุติใครชอบก็ตามค่ะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นในส่วนของดับล่างนะคะ ดับล่างสำนักแรกเลยค่ะ ของแอดหมูอรไทยนะคะ แนวทางงวดนี้ให้ห้าค่ะนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นในส่วนของเลขดับชุดเด็ดเลขท้ายสองตัวนะคะ แนวทางงวดที่แล้วก็ถือว่าผ่านนะคะ เขาให้เจ็ดนะคะ งวดที่แล้วสลากออกแปดสามเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ สิบหก กรกฎาคมนะคะ สองห้าหกสาม ก็ให้แปดนะคะ เดี๋ยวเรามารอรับชมกันว่าจะผ่านไหมเนาะ ต่อไปค่ะจะเป็นในส่วนของ แอท เค อี นะคะ งวดที่แล้วให้ดับสาม สลากออกแปดสาม ก็ถือว่าหลุดเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวงวดนี้เรามาตามกันต่อนะคะ ดับล่างของ แอท เค อี ก็คือให้แปดนะคะ สำหรับแนวทางงวดนี้นะคะ ต่อไปเลยค่ะ ดับล่างเจ็ดนะคะ ของสายทานน้ำใสเนาะ ใครตามหาอยู่ก็แคปเก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะ ต่อไปค่ะ ดับขาดล่างทุกหลักนะคะ ให้เลขสองเนาะ อันนี้เป็นของสำนักไหนแอดไม่แน่ใจนะคะ แต่เขาใช้รูปภาพจึกจึกเข้าให้นะคะ ของบายเนาะ แต่งวดที่แล้วให้ดับห้าสลากออกแปดสาม ก็ถือว่าผ่านนะคะ ของเขาก็ค่อนข้างผ่านหลายงวดเลย แอดก็เลยลองนำมารีวิวให้ดูนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นในส่วนของดับขาดบนทุกหลักนะคะ ของยานทิพย์ค่ะ แนวทางงวดที่แล้วให้หกนะคะ ส่วนก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนงวดนี้ค่ะให้เก้าค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมกันว่างวดนี้จะผ่านไหมนะคะ สำหรับเลขเก้าเนาะ ต่อไปค่ะ จะเป็นของ แอดชนะพลนะคะ แนวทางงวดนี้ก็คือให้ห้านะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นในส่วนของอาจารย์หนุ่มนะคะ เจาะเลขดับเนาะ แนวทางงวดที่แล้วให้เก้านะคะ สลากออกแปดสาม ก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ก็คือให้ห้านะคะ เดี๋ยวเรามารอรับชมกันเนาะว่าจะผ่านไหมนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นในส่วนของปากกาสีรุ้งนะคะ แนวทางดับล่างงวดนี้ก็ให้เลขเจ็ดเลขเดียวนะคะ เดี๋ยวเราก็มารอรับชมไปพร้อมๆกันเนาะก็เลขดับก็จะมีค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ต่อไปค่ะเลขดับล่างที่เหลือนะคะ จะมีเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่ แล้วก็เลขหกนะคะ ก็จะเป็นดับล่างที่เหลือเนาะ ก็เดี๋ยวในช่วงท้ายคลิปค่ะ จะเป็นในส่วนของเจาะเลขดับนะคะ ของแต่ละสำนักเนาะ ถ้าชอบสำนักไหนก็ตามสำนักนั้นนะคะ เพราะว่าข้อมูลแนวทางเลขดับก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงค่ะนะคะ เราใช้เป็นแนวทางเนาะ ลดต้นทุน ถ้าสำนักไหนไม่ชอบก็ผ่านค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ ในส่วนของเลขดับนะคะ เจาะเลขดับค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแนวทางข้อมูลเลขดับนะคะ ก็ชอบสำนักไหนก็ตามสำนักนั้นเนาะถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ก็ถ้าดูไม่ทันก็แคปเก็บไว้ได้นะคะ ในส่วนของเจาะเลขดับนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะแอดก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ มีโชคมีลาภถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลโตกันทุกๆงวดเลยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ